คุณโกรธเขามากเลยนะเนี่ย คุณไม่ได้โกรธจริงนะ เอ้ย คุณไม่ได้โกรธแบบหยอกนะ คุณโกรธจริงอะ คุณรู้สึกว่าทำไมอะเอะอะอะไรก็ยุ่งยุ่งยุ่งทั้งวันยุ่งอย่างยุ่งซะเหลือเกินเนาะช่วงเทศกาลก็ยุ่งเนาะ กว่าจะชวนไปไหนได้แต่ละทีเนี่ยยุ่งซะเหลือเกิน โกรธนะมีคุณมีมีงอนนะ คุณมีโกรธเขามากเลยนะช่วงนี้อ่ะคุณเศร้าคุณน้อยใจเขาอะรู้สึกว่าทำไม มีคนอื่นเหรออ่าคุณแบบนั้นเลยช่วงนี้นะคุณอารมณ์แบบ น่ากลัวมากเลยช่วงนี้นะเขาฝากบอกมานะ แต่ช่วงนี้เหมือนเขาทำงานนะแล้วก็มีมีการทำงานที่ยุ่งจริงนะไม่ได้ยุ่งยุ่งปลอมนะ แล้วก็มีแต่ energy ทำงานทั้งนั้นเนี่ยเนี่ยเนี่ยทำงานทำงาน หมุนเงินหมุนเงินช่วงนี้งานก็เข้า เยอะมากโปรเจกต์ใหญ่ๆทั้งนั้นนะช่วงที่จะปิดท้ายเนี่ยเออ ช่วงปิดท้ายก่อนสิ้นปีหรือเปล่านะ แล้วก็เขาเดินทางบ่อยมากเลยช่วงนี้นะ โอ้นะแล้วก็เขาอยากบอกว่า ที่รักที่รักอย่างงอน อย่างงอนจัดได้ไหมฮะ เข้าใจฉันหน่อยฉันทำงานช่วงนี้ฉันทำงานจริงจ้ะ เธอฉันไม่ได้นอกใจไปมี ผู้ยงผู้หญิงคนอื่นเลยนะ หรือถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะก็อ่านพลังงานสลับกันนะ คือเขาอยากจะบอกว่าช่วงนี้ฉันน่ะบ้าทำงานเธอเอ้ยฉันต้องรีบปิดให้จบก่อนเรื่องงานเนี่ยนะแต่ว่าฉันเนี่ยรู้สึกดีมากเลยนะฉันก็ถ้าฉันว่างฉันอยากเจอเธอเพราะฉันรักเธอนะ นะเขาสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณนะคะ เขารู้สึกว่าเขาอยาก เออถ้าคนมันว่างน่ะถูกต้องไหมล่ะมันก็อยากเจออยู่นะแต่ช่วงนี้เหมือนเขาไม่ว่างน่ะมันทำงานมีมีภารกิจมีงานนั่นงานนี้แทรกเข้ามาตลอดเลยนะเดี๋ยวมีเรื่องนั้นเรื่องนี้ให้แก้ปัญหาตลอดเลยชีวิตเขาน่ะถือว่าวุ่นวายมากช่วงนี้ แต่เป็นการวุ่นวายที่ดีอ่ะ แล้วกลับมาส่องชีวิตของคุณดูดิช่วงนี้คุณก็มีอารมณ์แบบน้อยอกน้อยใจเนาะมีความเครียดวิตกกังวลน่ะ เออกลัวเขาจะไปปั่นใจให้คนอื่นไหมไอ้ที่เครียดเนี่ยมันจะเครียดเรื่องอะไรเครียดเครียดเพราะหึงหวง <laughs> ไม่มีเรื่องอื่นผสม นะ แต่เขาน่ะไม่มีใครนะแม่หมอเปิดให้ไพ่สิบใบแล้วนะเนี่ยสอง สี่หกแปดสิบสิบใบอ่ะไม่มีไม่มีไพ่แม้มีไม่มีไพ่แม้แต่เป็นไพ่สามดาบหรือเป็นรักสามเศร้าไม่มีนะ แล้วก็เขามองว่าเนี่ย คุณน่ะต่อให้คุณงอนแค่ไหนเถอะแต่คุณก็ยังดูเซ็กซี่ในสายตา เขาอยู่นะ เออคุณงอนท่าไหนอ่ะฮะ คุณงอนแบบแต่งตัวสวยเหรอจ๊ะ ทำไมงอนแล้วดูสวยขึ้นอ่ะเออเขาคิดแบบนี้นะ ทำไมเวลางอนเนี่ยทำไมต้องเช็ดเหล็กเช็ดเรตติ้งด้วยอ่ะคุณอ่ะฮะทำไมต้อง ทำตัวอ๋อยอ่ะอ๋อยทุกคนเลยเหรอคะเวลาโมโหเนี่ย ต้องการอะไรต้องการให้เขาหึงเหรอฮะ คุณต้องการให้เขาหึงเขากลับใช่ไหมสิ่งที่เขาคิดนะ แล้วเขาบอกว่าคุณช่วงนี้คุณเกรี้ยวกราดมากเลยอ่ะเอออารมณ์เหมือน รอบเดือนมาเออขัดใจไม่ได้นะห้ามขัดใจฉันนะ ถ้าฉันว่าอะไรเธอต้องเอออหอหมกตามฉันนะถ้าเธอขัดใจฉันนะฉันจะเกลี้ยวกล่อมใส่เธอฉันจะกินเธอทั้งตัวนะถ้ากินได้นะ เออช่วงนี้คุณน่ากลัวมากเลยอะนะ แต่ว่าเขาน่ะ เนี่ยได้ไพ่ Hermit นะช่วงนี้อาจจะทำงานแล้วก็ช่วงไหนที่เขาหายไปเนี่ยไม่มีอะไรเยอะเลยไม่มีเรื่องอื่นผสมเลยคือถ้าช่วงไหนเขาหายไปจากคุณเยอะๆแสดงว่าเขาโกรธคุณเขางอนคุณนะก็เลยหายไปเพื่อเรียกร้องความสนใจ นะแต่เอาจริงๆไหมนะชาวกองนี้คุณเป็นเป็นความรักที่สุขสมหวังนะเป็นรักที่คุณรักเขาก็รักคุณกลับมาแล้วก็เป็นความรักที่อยู่ด้วยกันแล้วไม่มีความเบื่อเลยอะนะสองคนนี้มีอะไรให้กัดกันตลอดเวลานะ <laughs> กัดกันแบบ เป็นชีวิตจิตใจเลยอะทำกันไปทำกันมาสนุกสนานแต่ว่าคุณกับเขารักกันนะรักกันดีแล้วก็มองว่าได้ไพ่คู่ด้วยนะ ได้ไพ่คู่สามใบจ้ะแม่คุณจ๋า ไพ่คู่หมดเลยเอานี่ก็รักเอานี่ก็รักเอานี่ก็เป็นไพ่ราศีสิงห์กับผู้หญิงก็คือไพ่คู่อ่ะคุณกับเขาเป็นเนื้อคู่กันนะแม่หมอมองว่าไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะ ไม่ต้องพยายามหาเรื่องเลิกเถอะจ้ะเพราะว่าคุณกับเขาเป็นเนื้อคู่กันไพ่คู่กันต้องอยู่ด้วยกันครองคู่กันอีกนานได้สร้างบุญสร้างกุศล นะถึงจะมีบางครั้งมันอยากเลิกลามอยากเดินหันหลังหลายครั้งแล้วแต่มันเดินไม่ได้สักทีนึงเพราะอะไรคะเพราะเป็นคู่กัน และเป็นคู่บุญคู่บารมีนะคะเพราะฉะนั้นคุณกับเขายังมีโอกาสได้ไปอีกหลาย chapter มีโอกาสได้ทำอะไรร่วมกันอีกนานนะแม่หมอขอแสดงความยินดีด้วยสำหรับใครที่ผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอของแม่หมอแล้วน้อมรับพลังงานดีๆไปเถอะนะ รับไปเลยนะน้อมรับแต่พลังงานดีๆเท่านั้นนะคะ แล้วใครที่ตรงไม่ตรงยังไงนะคะอย่าลืมเล่าประสบการณ์ผ่านใต้คลิปวิดีโอของแม่หมอแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะเดี๋ยวแม่หมอจะได้มีกำลังใจทำให้เรา ทำคลิปวิดีโอนะคะใหม่ๆมาให้เราได้ ต่อไปเรื่อยๆนะฉะนั้นกดไลค์กดแชร์เป็นสิ่งสำคัญมากคอมเมนต์อะไรคอมเมนต์มาเลยค่ะเพราะว่าแม่หมออยากได้คอมเมนต์เยอะๆนะแล้วก็ใครที่รู้สึกว่าตรงมากๆหรือไม่ตรงยังไงก็ต้องกดแชร์นะคะกดแชร์แม่หมอกดแชร์เดี๋ยวนี้เลยนี่คือคำสั่งนะคะ แล้วใครที่ต้องการให้แฟนรักแฟนหลงนะคะแม่หมอขอแนะนำเลยลิปสีผึ้งเสน่ห์แรงคูนะคะลิปสีผึ้งเสน่ห์แรงคูจะเด่นเลยหลักๆเลยคือเรื่องให้แฟนรักแฟนหลงนะคะเสน่ห์เมตตานะคะเป็นที่รักของทุกคนนะเป็นที่รักของผู้หลักผู้ใหญ่เอาไปดึงดูดปิดการขายก็ได้นะคะดึงดูดเรื่องเงินบางคนเอาไปใช้นะถูกหวยนะเอง ถูกหวยไปขอปูเนี่ยทาลิปสีผึ้งฉันจะไปคิดเหรอว่าลูกค้าฉันเอาไปใช้ส่วนใหญ่ฉันอาจจะคิดว่าสงสัยเขาคงจะเอาไปดึงดูดเรื่องแฟนหรอกเนาะส่วนใหญ่ที่มากันเนี่ยต้องการให้คนรักเก่ากลับมาทั้งนั้น แต่ไม่ค่ะลูกค้าฉันคนนี้ลูกศิษย์ฉันคนนี้เกินคาดเอาไปขอหวยจากปู่ค่ะสรุปปู่ก็ให้จริงปู่ก็ พอๆกันเลยกับลูกศิษย์เนาะ ให้จริงค่ะถูกหวยสองหมื่นกว่าบาทโอ้ยมันเป็นจริงนะเนี่ยนะเพราะฉะนั้นของมีครูมีครูบาอาจารย์นะ ศักดิ์สิทธิ์แน่นอนใช้เห็นผลอย่างแน่นอนนะคะบางคนเอาไปใช้นะแฟนเก่าเลิกกันไปสิบปีแล้วอยู่ๆก็ส่งข้อความกลับมานะ ทำให้คนรักเก่ากลับมาเออบางคนเอาบูเอาไปบูชานะคะ ใช้ติดต่อกันเจ็ดคืน สรุปคนรักกลับมาคืนที่เจ็ดแต่ก่อนจะคืนที่เจ็ดน่ะเขารู้สึกท้อเขารู้สึกจะไม่เชื่อแล้วนะเพราะฉะนั้นใครที่เป็นสายเสน่ห์แล้วก็อยากลองสายขาวที่มันปลอดภัยแม่หมอขอแนะนำเลยลิปสีผึ้งเสน่ห์แรงคูนะคะ ตลับนี้ราคาห้าร้อยยี่สิบเก้าบาทแต่ได้มาเกินคุ้มค่าอย่างแน่นอนนะใครสนใจบูชาลิปสีผึ้งกับแม่หมอสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะผ่านทางแอปสีเขียวมาได้เลยยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือใครต้องการที่ราคาลงๆมาหน่อยนะราคาในงบน้อยๆนะแต่พุทธคุณใกล้เคียงกันแม่หมอขอแนะนำเลยน้ำจันเย็นแรงคูนาคราช น้ำจันเย็นจะช่วยเลยเรื่องเสน่ห์เมตตานะคะเพราะว่าคนโบราณนะมีความเชื่อว่าการอาบน้ำใต้แสงจันทร์จะช่วยขจัดปัดเป่าสิ่งอัปมงคลออกไปจากชีวิตแถมยังช่วยเรื่องเสน่ห์เมตตาจัดหนักจัดเต็มเลยนะคะเพราะฉะนั้นน้ำจันเย็นก็อยู่ที่ราคาขวดละสองร้อยสี่สิบเก้าบาท เอาไปอาบผสมในน้ำในอ่างอาบน้ำนะคะ อาบติดต่อกันเก้าคืนรับรองคุณได้ปาฏิหาริย์ อะไรที่คุณอยากได้อะไรที่คุณอยากได้มานานแล้วขอพรเลยค่ะ อาบติดต่อเก้าคืนเนี่ยแต่ละคืนคืนนี้ฉันจะขอเรื่องนี้พรุ่งนี้ฉันจะขอเรื่องนั้นจนครบเก้าคืนนะเป็นพุทธคุณสายขาวหากใครมีคุณไสยมนต์ดำแนะนำเลยอันนี้จะช่วยล้างอย่างแน่นอนหากคุณมีของดีไม่ต้องกลัวค่ะมันก็ไม่ล้างของดีคุณออกไปหรอกแต่อะไรที่มันไม่หวังดีกับตัวคุณมันล้างออกอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวมันมาเพื่อช่วยเหลือเรานะ ใครที่มีของขลังไม่ต้องกลัวใช้ได้เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นใครสนใจอยากจะบูชาน้ำจันเย็นเลงคูนาคราชในราคาขวดละสองร้อยสี่สิบเก้าบาทสามารถสอบถามเพิ่มเติม กับแม่หมอได้เลยผ่านแชท แอปสีเขียว แอดมาหาแม่หมอได้เลยยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่ต้องเกรงใจถามจนกว่าเราจะพอใจนะคะแล้วใครต้องการดูดวงส่วนตัวดูดวงส่วนตัวก็ ทักแอปสีเขียวเหมือนเดิมเลยมาหาแม่หมอนะคะแต่ดูดวงส่วนตัวราคาแรงมาก แรงนะคะลูกทำใจไว้นะ จะดูดวงกับแม่หมอราคาแรงนะคะ นะคะ แล้วก็สิ่งสุดท้ายนะ ขอให้ชาวกองนี้นะ ให้คุณเอาเอาใจเขาหน่อยเถอะนะ แล้วก็อย่าน้อยใจเขาไปเลยนะ ช่วงนี้เขาทำงานติดงานจริงนะ แล้วก็ขอให้คุณได้กลับมารักกัน แล้วก็เป็นความรักที่เป็นเนื้อคู่นะคะ ขอให้เป็นจริงดั่งคำทำนายทุกอย่างเหมือนที่พี่ไพ่บอกไว้นะคะ